สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็มีกระเป๋ากันน้ำ motowolf ตัวนี้มารีวิวให้ดูนะ ตัวนี้เราสั่งมาเป็นสีส้มเลยนะ เวลาเราขับขี่เนี่ยมันจะได้เห็นชัดๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะ นี่นะครับเป็นขนาด 66 ลิตร ผมสั่งมาเป็นสีส้มนะ ตัวนี้ก็จะมีขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับ นี่เขาจะมีสายสำหรับสะพายไหล่มาให้ด้วยนะ ถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็ สามารถปลดออกได้นะครับ ปลดออกได้เลยตรงนี้นะครับ ง่ายๆ นะครับ ตรงนี้อีกที่นึงเก็บไว้ก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้เราจะใช้แล้วก็ติดไปนะครับ นี่จะเป็นตัวที่หิ้วของเขานะครับ เป็น เวลโครติดแบบนี้แยกออกจากกันได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาจะมีวาล์วเวลาเราใส่ของเนี่ยเราหมุนออกแบบนี้ แล้วก็ไล่ลมออกได้นะครับ ไล่ลมออกเสร็จก็หมุนเข้าไป นี่นะ โอเค ตรงนี้เขาก็จะมีตัวล็อกนี้นะข้างๆนะครับ ข้างๆ นี้ ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ 66 ลิตร ตัวฝาปิดของเขาก็เป็นเวลโครนะครับ หรือว่าตีนตุ๊กแกเหมือนกันนะ นี่ข้างในของเขาใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะทุกคน นี่ข้างในเขาจะเป็นโล่งๆนะครับ แล้วก็มีกระเป๋าใส่ของให้เล็กๆใบหนึ่ง มาพร้อมกับซิปตรงนี้นะครับ เผื่อใส่อะไรนะ ปิดไป ตรงนี้ก็จะมีที่ใส่นามบัตรนะครับ เผื่อไปเจอคนใช้ของมันเราก็จะได้รู้ว่าอันนี้เป็นของเรานั่นเองนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะเอาไปใส่อะไรได้บ้างนะ ขนาด 66 ลิตร ก็ เป็นสิ่งที่ผมจะใส่เข้าไปในกระเป๋าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นเต็นท์ Coleman Instant Up Dome S นะครับ เป็นเต็นท์แบบคนเดียวนะครับ เหมาะสำหรับพก ไปกางเต็นท์ด้วยมอเตอร์ไซค์มากๆเลยนะครับ นี่โต๊ะนะครับ 1 ตัว แล้วตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นรองนอน แบบพองลมเองได้นั่นเองนะครับ ตัวนี้ ผมก็จะลองใส่เข้าไปในถุง motowolf 66 ลิตรตัวนี้ให้ดูกันนะครับว่าใส่เข้าไปได้ไหมนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มจากเต็นท์ Coleman ก่อนเลยนะ ว่าจะใส่เข้าไปได้ไหม ผมก็เริ่มจากการ เปิดฝาออกมาแบบนี้ เปิดฝาถุงออกมา เปิดปากถุง นี่นะ ใส่เข้าไปเลย ดูซิใส่ได้ไหม นี่โอ้ ใส่ได้สบายๆทุกคน นี่เป็นแบบนี้นะ แล้วผมก็จะใส่แผ่นรองนอนเข้าไป ปึ๊บ นี่ ก็ใส่ได้นะทุกคน นี่เพื่อนๆ ผมก็จะใส่โต๊ะเข้าไปด้วยตัวหนึ่ง ผมก็จะลองใส่ประมาณนี้ก่อนนะ นี่เห็นไหมทุกคนว่าใส่ได้นะ ทีนี้ เราก็จะแปะตัวตีนตุ๊กแกหรือเวลโกเข้าไปแบบนี้ ปึ๊บนะครับ ทีนี้เราจะกันน้ำแล้วก็ม้วนเข้าไปแบบนี้ ม้วนเข้าไปนิดนึง หมุนวาล์วตัวนี้ออกด้วยนะ เพื่อให้ลมมันไล่ออกมา นี่ ผมก็กดๆให้ลมมันออกนะทุกคน ประมาณนี้ก็ปิดวาล์ว นะครับ ตรงข้างๆตรงนี้นะครับผมก็จะล็อกตัวล็อกไว้แบบนี้ที่เขาให้มาแบบนี้ ปึ๊บแล้วก็ดึงนะครับ ปึ๊บอีกข้างหนึ่งเราก็ทำเหมือนกัน ปึ๊บแล้วก็ดึงให้แน่นแบบนี้นะครับ แล้วตัวนี้เขาก็จะมีที่ล็อกมาให้ด้วยอีกที่หนึ่งเราก็ล็อกแบบนี้ให้มันเป็นกลมๆปึ๊บ เราก็รัดอย่างนี้นะ ชึบ นี่ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตรงนี้เราก็ทำให้มันเรียบร้อยที่หิ้วปุ๊บจะได้ไม่เกะกะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะทุกคน นี่ ถือว่ายังใส่ได้อีกพอสมควรเลยนะแต่ผมใส่แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราลองเอาไปติดที่รถกันตัวนี้นะก็จะเป็นตัวที่เราเอาไปยึดกับตัว ที่จับของมอเตอร์ไซค์นะครับตัวนี้เขาจะให้มาเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใช้ยังไงนะที่ใช้นะครับก็คือเขาจะให้มาเป็นแบบนี้เราก็นำไปคล้องกับตัวที่จับ กันตกของมอเตอร์ไซค์ตัวนี้นะครับแล้วก็ร้อยเข้าไปตรงนี้ แค่นี้เองนะครับ แบบนี้เลย นะครับเขาจะให้แบบนี้มา4ตัวนะทุกคนนะ4ตัวนะ เราก็ร้อยแบบนี้ผมร้อยไว้แล้วนะ นี่สี่ข้างแบบนี้นะทุกคนนะ นี่สี่ข้างแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวเราไปเอากระเป๋ามาลองวางดูกันนะเดี๋ยวเราลองเอากระเป๋าไปวางที่ตัวมอเตอร์ไซค์กันนะครับเราก็จะวางมาได้ในลักษณะนี้ นะครับไอตัวที่เรามัดไว้เมื่อกี้ นี่นะครับเราก็นำไปติดกับตัวล็อกตรงนี้ ปึ๊บ อีกข้างหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันนะครับ ที่เราทำไว้เมื่อกี้ ผมขอปลดก่อนเมื่อกี้ผมลองใส่เข้าไว้แล้วแล้วก็ลองดึงดูนะครับ ตรงนี้ ทำแบบนี้นะครับแล้วเราก็ดึง ปึ๊บให้มันแน่นแบบนี้ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ ปึ๊บ เราก็ดึงให้มันแน่นแบบนี้ นะครับฝั่งข้างในนี้เราก็ต้องทำเหมือนกันนะ ตรงนี้นะครับ เราก็ทำให้มันแน่นเข้าไปแบบนี้ใส่ค่อยครบทั้ง4ด้านนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับเราก็ ล็อกให้เรียบร้อยเหมือนกันนะ แบบนี้ ล็อกให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ดึงให้แน่นแบบนี้ ให้แน่นแบบนี้ ครับนี่แน่นแล้วนะครับ ถ้าทุกคนใส่ของไม่เยอะนะสายมันจะเหลือแบบนี้ผมก็ใช้วิธีมัดไว้แบบนี้นะอีกรอบหนึ่ง เพื่อที่จะไม่ให้สายมันไปพันล้อรถของเรานะ นี่ นะครับ แต่กระเป๋าตัวเนี้ยมันจะใส่ของได้สูงเลยนะ แต่ผมเอาแค่นี้พอนะครับ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคน นี่ ผมขยับรถนี่รถโยกเลยนะ ไม่หลุดแน่นอนเนี่ยรถโยกเลยทุกคน รถโยกเลยตัวนี้นะครับ เนี่ยผมไม่อยากติดกล่องข้างหลังนะ ผมก็เลยซื้อเป็นกระเป๋าตัวนี้แทน เอาไว้ใส่เต็นท์ ใส่อุปกรณ์กางเต็นท์หรือว่าพวกเสื้อผ้าแจ็คเก็ตนะครับ ติดไว้แค่นี้เลย เวลาเราไม่ได้ใช้เราถอดกระเป๋าออกนะครับ เราก็แค่ปลดตรงนี้ ปลดตรงนี้4ตัวนะครับ4ตัวตรงนี้ แล้วดึงกระเป๋าออกได้เลยนำไปใช้ไม่ต้องมาใช้ยางยืดรัดนะครับ ตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วใช้สีส้มเนี่ยเห็นชัดเจนเลย เวลารถข้างหลังวิ่งตามเรามาก็จะได้เห็นเราชัดๆแบบนี้นะครับ วันนี้นะครับก็ สวัสดีนะ ใครสนใจก็ไปหาซื้อมาใช้กันได้นะครับ